วันนี้มีออเดอร์ข้าวหลามประมาณ 1,200 กระบอกนะคะ นี่มีข้าวเหนียวขาวกับข้าวเหนียวดำ เข่งใหญ่ๆเลย อันนี้ออเดอร์จากลูกค้านะคะ ไม่ได้ขายเอง เผาแล้วไม่ต้องขายจ้า ออเดอร์มีทุกวัน 800 ถึง 1,200 ทุกวันค่ะ ไม่นับเทศกาล เทศกาลก็หลายพันกระบอกเลย นี่เผาข้าวหลามขายนะคะ ไม่ได้เผาถ่าน ถ่านเอาไว้เผาคนนะ นี่ มาดูนะ ถ่านไม่เผาจ้า เอาไว้เผาคน นี่เตา โอเค